หลังจากอลันตายไป เวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งคืนแล้ว ที่ส่วนบนของหอคอยแห่งซานริน พิธีกรรมได้เริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แชมบาร่า ตามเจตจำนงแห่งซานริน ที่ที่เจ้าอยู่ณที่แห่งนี้ก็เพื่อเป็นพระผู้ช่วยแห่งพวกเรา เมื่อการก่อกบฏโดนกวาดล้างไปเรียบร้อย อิซาเบลจึงเริ่มพิธีกรรมอีกครั้งหนึ่งในช่วงเที่ยงคืนของอีกวัน อิซาเบลเริ่มเข้าใกล้แชมบาร่าและสวมใส่ผ้าคลุมหน้าแห่งความมืด มันก็คือหนึ่งในสมบัติแห่งซานริน ผ้าคลุมหน้าแห่งความมืด เพื่ออนาคตแห่งพระผู้ช่วย จนกว่าจะถึงวันนั้น พวกเราจะได้พบเจอแสงสว่างอีกครั้ง มือสังหารทุกคนที่รวมตัวกันอยู่ในหอคอยแจริม ต่างก็แสดงความเคารพออกมาอย่างพร้อมเพรียงกันในทันที ดูไปแล้วช่างดูคล้ายกับภาพฉากที่ข้าราชบริพารของจักรพรรดิจีนโบราณได้คำนับองค์จักรพรรดิยังไงอย่างนั้น คาดว่าทวีปที่สมาคมแห่งความมืดมีอยู่ดั้งเดิมนั้น พื้นเพควรจะเป็นทวีปที่มีวัฒนธรรมโดยอ้างอิงต้นฉบับมาจากประเทศจีน จะยังไงแล้วมือสังหารทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ ต่างก็แสดงความเคารพออกมาอย่างสุดใจต่อแชมบาร่าที่รวบรวมสมบัติแห่งซานรินทั้งสองชิ้นมาได้ ถึงแม้จะเป็นพระผู้ช่วย เขาก็ไม่อาจจะออกคำสั่งต่อบุคคลเหล่านี้ได้ แต่ว่าเขาก็คือบุคคลที่มีพลานุภาพต่อการชักใยเหล่ามือสังหาร เหมือนกับที่ARK นั้นมีสถานะเช่นเดียวกันนี้ต่อเหล่าเผ่าพันธุ์สัตว์อสูร ได้โปรดนำพาความฝันของสมาคมแห่งความมืดที่รอคอยอย่างยาวนานให้มาถึงด้วยเถอะ แชมบาร่าพยักหน้ารับโดยไม่พูดกล่าวคำใดต่อคำกล่าวของอิซาเบล อืม นั่นสินะ ARK มองอิซาเบลด้วยใบหน้าที่โง่งม อิซาเบลตอนนี้ถอดหน้ากากสีแดงออกเพื่อเข้าทำพิธี หลังจากที่ได้เห็นใบหน้าของอีกฝ่าย เขาจึงเข้าใจว่าเพราะอะไรแชมบาร่าจึงได้ปกป้องเธอคนนั้น แพรไหมเส้นผมสีดำกำลังพิ้วไสวอยู่ทางด้านหลัง ดวงตาเองก็ดำขลับคล้ายกับอัญมณีประดับใบหน้าที่ขาวซีด ใช่แล้ว อิซาเบลคือสาวงามคนหนึ่ง ความงามนี้ราวกับภาพวาดที่บรรจงเขียนไว้ยังไงอย่างนั้น ถ้าหากว่าโฉมงามเช่นนี้ตกอยู่ในห้วงวิกฤตแล้วล่ะก็ กระทั่งเป็น ARK เองก็คงจะยอมเอาร่างเข้าไปขวางผู้ช่วยเธอเอาไว้อย่างแน่นอน จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็มีความคิดเดียวกันนี้ขณะที่เหม่อมองใบหน้าของอิซาเบล พี่คะ ARK จ้องมองอิซาเบลอยู่นานจนกระทั่งโรโคหยิกเข้าที่สีข้าง เพราะเหตุนี้เอง ARK จึงดึงสติตัวเองกลับคืนมาได้ขณะที่หันมองแชมบาร่าด้วยดวงตาที่ริษยาอย่างเต็มเปี่ยม แต่ทว่าเป็นเพราะผ้าคลุมหน้านั่นต่างหากไม่ใช่อิซาเบลแต่อย่างใด ไม่ว่าจะอะไร อย่างน้อยนั่นก็เป็นของระดับ unique แล้วมั้ง ARK กลืนน้ำลายขณะที่จ้องมองผ้าคลุมหน้าแห่งความมืดอย่างไม่วางตา สมบัติแห่งซานรินนั้นคล้ายๆกับสิ่งมหัศจรรย์ทั้งสามที่ ARK ต้องรวบรวม จิบ้าจริง เราเสียไปมากจนแทบจะตายได้เลยนะงานนี้เนี่ย โชคยังดีที่เขายังได้รับไอเทมมาจากอลัน และอลันเองก็ถูกขังคุกไปแล้ว เขาจึงได้รับรางวัลค่าหัวที่เพิ่มขึ้นมาในตอนไหนก็ไม่รู้เป็นห้าร้อยเหรียญทอง แต่แล้วในขณะนั้นเอง อิซาเบลได้เข้ามาใกล้ ARK พร้อมกับเผยรอยยิ้ม ฮ่า ให้ตายสิ ช่างงดงามเกินไปแล้ว กระทั่งว่าทำไปโดยไม่ได้คิดสิ่งใดตอบแทน เขาก็ไม่กล้าเอ่ยปากต่อว่าแล้วล่ะ ผู้ค้นหาความจริง ARK นิม ท่านคือผู้สืบทอดแห่งผู้กล้ามาบัน ที่มีความใกล้ชิดเป็นสหายร่วมรบกับซานริน ข้าที่ปล่อยให้กลุ่มของนาเบียนหนีไปได้ เพราะว่าขาดซึ่งประสบการณ์ นับว่าเป็นความผิดพลาดมหันต์ สมาคมแห่งความมืด เป็นสหายต่อผู้ค้นหาความจริงมาช้านาน ข้าคิดจะขออภัยต่อความไร้มารยาทที่สมาคมแห่งความมืดเคยล่วงเกินท่าน หลังจากเกิดเรื่อง อิซาเบลจึงได้ทราบว่า ARK นั้นมีตัวตนแท้จริงเป็นใคร ตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่าซานรินและผู้กล้ามาบันนั้นมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นอย่างยิ่ง เธอจึงรู้สึกเสียใจอย่างแท้จริงที่ผู้สืบทอดของผู้กล้ามาบันถูกไล่ล่าโดยพวกองค์กรของตนตามคำสั่งลอบสังหาร เออ ก็นะ เรื่องราวก็ผ่านไปแล้ว ปล่อยมันไปเถอะครับ ARK รู้สึกว่าความงดงามของอิซาเบลนี้คล้ายกับว่าจะคุกคามตัวเองเข้าให้แล้ว ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่พวกเราก็ต้องขออภัยต่อการกระทำไร้มารยาทอย่างแท้จริง อีกทั้งท่านยังมาเพื่อช่วยเหลือเหล่าผู้มีพระคุณของพวกเรา ตอนนี้ข้าละละอายใจยิ่งนักที่ต้องมองหน้า ARK นิม ข้าจึงต้องขออภัยต่อเรื่องราวที่ผ่านมาจากใจอีกครั้ง เฮ้ย ถ้าคิดแบบนั้นจริง อย่างน้อยก็ให้ตอบแทนอะไรมาเป็นชิ้นเป็นอันบ้างสิวะ ดังคาด สิ่งที่เขาเป็นกังวลยอมเป็นไอเทมมากกว่าสาวงามอยู่แล้วล่ะ และก็ดูเหมือนว่าอิซาเบลจะเพียงแค่กล่าวขอโทษเท่านั้น ARK จึงเริ่มอารมณ์ขึ้นกับความสูญเปล่า ทว่าความกังวลของ ARK ก็กลับมาลายหาย เป็นเพราะ ARK นิมและสหาย การก่อกบฏของสมาคมแห่งความมืดจึงยุติลงได้ ข้าจึงมีสิ่งที่คิดอยากจะตอบแทน อิซาเบลเผยใบหน้าที่งดงามคล้ายกับว่าตระหนักถึงเรื่องนี้ดี เมื่อเธอกล่าวคำพูดจบ บุคคลสวมใส่หน้ากากทั้งสิบสามต่างก็เรียงแถวตามหลังเธอมาพร้อมกับกระเป๋าจำนวนหนึ่ง หืม รางวัล อ่า นี่เราได้รับรางวัลใช่ไหมเนี่ย ARK รับกระเป๋ามา ภายในบรรจุเอาไว้ด้วยดาบที่มีออร่าสีแดงปกคลุม ติ้ง ดาบปีศาจแห่งกิลซาน เกรดหายาก ประเภท ดาบสองมือ พลังโจมตี สี่สิบห้าถึงหกสิบ ความทนทาน สองร้อย สองร้อย น้ำหนัก สี่สิบห้า ข้อจำกัดในการใช้ เลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นไป มีค่าความเชี่ยวชาญดาบขั้นสูง ดาบปีศาจแห่งตำนานที่กล่าวกันว่าผ่านการเชือดเฉือนมอนสเตอร์นับร้อยทั่วทั้งทวีปมาแล้ว ดาบเล่มนี้มีความคมเป็นที่สุด สามารถตัดได้แม้กระทั่งหิน โดยที่ไม่ได้สูญเสียความคมไปแต่อย่างใด ดาบแห่งกิลซานสามารถตัดผ่านได้แม้กระทั่งหนังที่หนาของมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ยักษ์ แต่ทว่าเพราะพลังปีศาจแปรเปลี่ยนเป็นพลัง มันจึงต้องกินพลังชีวิตของผู้ใช้ ฮะ ฮะ อะไรกันเนี่ย ดาบหายากเหรอ ARK รู้สึกลมหายใจหายวับไปจนกรามแทบจะหล่นค้าง ความมันเงาของมันเป็นในแบบญี่ปุ่น มันคือดาบคมเดียว บ่อยครั้งที่เขาจะได้รับอาวุธหายากมามันก็ใช่ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้รับดาบ ดาบนั้นเป็นอะไรที่มีพลังโจมตีน้อยกว่ากระบองหรือว่าอาวุธสองมือ หรือว่าขวาน แต่ก็เป็นเพราะสมดุลของมันทำให้ง่ายต่อการใช้ รวมไปถึงความเร็วการโจมตี พลังการโจมตีเองก็อยู่ในระดับที่ดี มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดาบจึงกลายเป็นอาวุธยอดนิยมในเกมออนไลน์ซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นตอนนี้ ARK ยังคงใช้งานดาบของแลนเซลอยู่เลย กระทั่งว่าพลังโจมตีของมันจะดีไม่น้อย แต่มันก็แค่ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า เท่านั้น ถ้าหากว่าเขาใช้ร่วมกันกับการอัญเชิญเดริกออกมาแล้ว นั่นจะทำให้ได้รับโบนัสพลังโจมตีเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ว่าดาบแห่งกิลซานเล่มนี้กลับมีพลังโจมตีมากถึง สี่สิบห้าถึงหกสิบ หน่วย นอกจากนี้แล้วเรียกปีศาจเป็นออปชั่นเสริมที่จะช่วยเสริมความเสียหายได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราวกับว่ารับฝนหลังความแห้งแล้ง ดาบเล่มนี้เปรียบได้ดังอสุรกายก็ไม่ปาน หากว่านำมาเทียบกับดาบเล่มปัจจุบันที่เขากำลังใช้งานอยู่ อืม เราก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับดาบสองมือเท่าไหร่ แต่ในเมื่อมีความเชี่ยวชาญการต่อสู้ด้วยดาบและมือ เราเลยสามารถใช้อาวุธที่เป็นดาบอะไรก็ได้ ความเร็วการโจมตีเองก็น้อยไปหน่อย แต่ว่าความเสียหายที่สร้างได้ มันมากขึ้นเป็นข้อแลกเปลี่ยนเลยนะ ท้ายที่สุดก็น่าจะสามารถทดแทนที่สูญเสียไปได้ ฮ่าฮ่า นี่เราโชคดีถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตอนนี้ถ้าหากว่าเขาเปลี่ยนไปใช้งานดาบเล่มนี้ มีความเป็นไปได้ว่าจะเพิ่มพละกำลังได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แน่นอนว่าถึงแม้เขาจะได้รับดาบหายากเล่มนี้มา เขาก็ไม่อาจจะขายดาบแลนเซลหรือว่าซอเบลดไปได้ ในเมื่อเดริกและดีมอสก็คือเจ้าของของดาบวิเศษ เขาจำเป็นจะต้องรอจนกว่าจะหาดาบวิเศษใหม่มาทดแทนได้ แถมยังมีข้อจำกัดเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เราเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่อีกไม่ช้าต้องได้ใช้มันแน่ ARK เก็บดาบแห่งกิลซานเข้ากระเป๋าไป โอ้ ทางนี้ก็เหลือเชื่อเลย เออเออไอเทมหายาก จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็จดจ้องมองกันราวกับว่าสติหลุดพร้อมกับปากที่อ้ากว้างค้างตึง พวกเขาต่างก็ได้รับไอเทมที่มีความเกี่ยวข้องกับอาชีพ โรโคได้รับฮาร์ปแห่งไซเรน ซึ่งเป็นไอเทมดนตรีวิเศษ จัสติสแมนได้รับถุงมืออสรพิษ ทัสซ่าได้รับมีดแห่งความตาย บันคุนได้รับชุดเกราะแห่งความตาย อีกทั้งไอเทมทั้งหมดเหล่านี้ล้วนมีค่าสถานะจนเกินบรรยาย ทั้งมันมีความเหมาะสมกับแต่ละคน ข้าหวังว่าพวกท่านจะลืมข้อขัดแย้ง และแทนที่ด้วยความประทับใจที่มีต่อกันนะ เออ ข้อ ข้อขัดแย้ง ขัดแย้งอะไรกันล่ะครับ ARK แซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องในอดีตเมื่อได้รับดาบมา แชมบาร่าถึงกับส่ายหน้าขณะที่ยิ้มเก้กังส่งมาให้ ARK ขณะเดียวกันนั้นหน้าต่างข้อความก็ได้ปรากฏขึ้น ติ้ง ความสัมพันธ์ลับระหว่างท่านและสมาคมแห่งความมืดได้เปลี่ยนแปลงจากเกลียดชังสู่เป็นมิตร ตอนนี้เขาไม่ต้องกังวลเรื่องที่สมาคมแห่งความมืดจะไล่ล่าอีกต่อไปแล้ว อีกทั้งถ้าหากแชมบาร่ามีตำแหน่งใหญ่ในสมาคมแห่งความมืด มันก็จะยิ่งทำให้ ARK สามารถหยิบยืมแรงมาใช้ได้ ARK ไล่ล่ารันจนพบเจอเรื่องราวครั้งนี้โดยบังเอิญ แต่ว่าผลลัพธ์ที่เก็บเกี่ยวมาครั้งนี้เกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้มากนัก ตอนนี้ก็เหลือแค่เกลี้ยกล่อมแชมบาร่าสินะ หลังพิธีการเสร็จสิ้น ARK จึงได้เข้าไปพบเจอกับแชมบาร่าอีกครั้ง ARK เริ่มที่จะถองสีข้างแชมบาร่าขณะที่เผยท่าทีขี้เล่นส่งให้ เฮ้ ดูดีไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย นี่นายพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ อิซาเบล ไม่ใช่ว่าเธอเป็นสาวงานขั้นเทพเลยหรือไงน่ะ อย่าพูดไร้สาระนะ แชมบาร่าตะคอกใส่ แต่แต่ว่าส่วนที่โผล่พ้นออกมาจากหน้ากากนั่นสามารถเห็นอาการแดงระเรื่อได้ ARK จึงกล่าวกระเซ้าเย้าแหย่ต่อไป นี่ นายก็อย่าถลำตัวลึกเกินไปนักล่ะ ยังไงอีกฝ่ายก็เป็น เอ็น พี ซี นะ เป็น เอ็น พี ซี แล้วไงล่ะ น่าประหลาดใจนัก แชมบาร่าตอบกลับมาอย่างผิดแผก ฮะ ฮะ ว่าอะไรนะ นี่นายสนใจ เอ็น พี ซี จริงเหรอ แล้วการจะมีแฟนสักคน เหตุผลคืออะไรล่ะ เออ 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 ถึงแม้ว่าอิซาเบลจะเป็น เอ็น พี ซี แต่เธอคือคนที่เข้าใจฉัน เธอเป็นคนที่คอยสนทนากับฉันอยู่เสมอ จะมีอะไรอื่นสำคัญกว่านี้อีกล่ะ ARK นั้นไม่มีคำตอบกับเรื่องนี้ ที่จริงแล้วถ้าหากไม่นับสถานะของ เอ็น พี ซี ของเธอ เธอเองก็ไม่ต่างอะไรกับแฟนสาวสักคนหนึ่งเลยสักนิด แต่กระทั่งว่าเข้าใจเรื่องนี้ดีก็เถอะ เขาก็ไม่มีอารมณ์มาเข้าร่วมได้ขนาดนั้น ไม่ใช่ว่ายังไงเธอก็เป็น เอ็น พี ซี หรอกหรือ ฉันเข้าใจค่ะ จากนั้นเองโลโคพันคว้ามือของแชมบาร่าไปเขย่า ความรักเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งมวล ความรักสามารถทำให้เมินเฉยต่อทุกสิ่งได้ ต้องปกป้องเธอไปตลอดด้วยนะคะ นี่สิ ความรักที่แท้จริง ตอนนี้ฉันรู้เลยค่ะว่าพี่แชมบาร่านั้นเป็นผู้ชายที่ดีแค่ไหน เออ เออ เป็นแบบนั้นเหรอ แชมบาร่ามองไปทาง ARK อย่างมีชัย นายก็ควรจะละอายบ้างนะ โรโคยังคงพูดต่อไปเรื่อย จนหน้าของแชมบาร่าเริ่มแดงก่ำขึ้นขณะที่มอง ARK อีกครั้ง ARK เองก็หน้าแดงโดยที่ไร้เหตุผลขณะที่เข้าไปพาโรโคออกมาให้พ้นทางขณะที่กลับมาสนทนาประเด็นหลัก แชมบาร่า ตอนนี้นายก็เป็นพระผู้ช่วยของพวกเขาแล้ว หลังจากนี้นายคงต้องทุ่มเทกับสมาคมแห่งความมืดไปอีกสักพักใหญ่เลยสินะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น แชมบาร่าพยักหน้ารับ เขาได้ยินเรื่องราวจากอิซาเบลมาแล้ว สมาคมแห่งความมืดในปัจจุบันแบ่งแยกออกเป็นหลายฝ่าย และพวกเขาต่างก็กระจายตัวกันไปทั่วทั้งทวีป นั่นจึงเป็นเหตุผลทำให้สมบัติแห่งซานรินกระจัดกระจาย และก็เป็นเพราะแชมบาร่าผ่านการทดสอบได้ จึงได้ถือครองพวกมันถึงสองชิ้น งานของเขาในฐานะพระผู้ช่วยของสมาคมแห่งความมืด คือหาสมบัติชิ้นที่เหลือ และนั่นจำเป็นจะต้องให้เขาออกค้นหาสาขาอื่นๆของสมาคมแห่งความมืดที่อยู่ยังพื้นที่อื่นๆ เขาต้องเกลี้ยกล่อมพวกเขาเหล่านั้นให้กลับคืนสู่ถิ่น ARK ที่รับรู้เรื่องราวถึงกับเผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมา <laughs> เพราะงั้นแล้ว นายก็คงไม่ว่างไปทำอย่างอื่นอีกเลยสินะ ฉันขอบอกไว้ตรงนี้เลย ฉันไม่คิดจะยกแผนที่กับบันทึกให้หรอกนะ แชมบาร่ารู้ตัวว่าที่ ARK พยายามชักแม่น้ำเหล่านี้มาเพื่ออะไร ไอเทมที่ ARK ต้องการคือสิ่งที่นำพาไปสู่ภารกิจ ซึ่งมีทั้งแผนที่ กุญแจ และบันทึก ทั้งหมดนั้นยังอยู่กับซิด ARK และแชมบาร่าตกลงกันเอาไว้ว่าพวกเขาจะสู้กันที่ Evil Sirion Arena และผู้ที่ชนะจะได้รับสิ่งเหล่านั้นไป แต่ทว่าการที่จะกลับไปเซเลบิตเพื่อประลองเพียงหนึ่งครั้ง ออกจะเสียเวลามากจนเกินไป อีกทั้งยังไม่มีอะไรที่ยืนยันได้ด้วยซ้ำว่า ARK จะได้รับชัยชนะ ที่ซิวาน่าเขาเพิ่มเลเวลตัวละครและทักษะมามากมายก็จริงอยู่ แต่ว่าหลังจากที่ได้สู้กับอลัน เขาจึงรู้แชมบาร่ายังเพิ่งจะได้รับผ้าคลุมหน้าแห่งความมืด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ไอเทมระดับธรรมดาธรรมดาเลยสักนิด มันก็เหมือนกับการที่ค่าสถานะทั้งหลายของ ARK จะเพิ่มขึ้นเมื่อได้รับหนึ่งในสามสิ่งมหัศจรรย์ แชมบาร่าเองก็จะได้รับค่าสถานะเพิ่มขึ้น เพราะได้รับไอเทมเหล่านั้นรวมถึงทักษะใหม่ก็ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ part ที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับสำหรับในตอนนี้ก็เป็นถ้าแบ่งเป็นเป็น part มานะ ผมทำได้ สองร้อยห้าสิบ ตอนเลยนะ ถ้าเกิดทำคลิปแยกนะ สองร้อยห้าสิบ ตอน สองร้อยห้าสิบ part นะสำหรับในตอนนี้นะ อ่ะก็ ARK เนี่ยได้เดินทางมาถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ่ะของเนื้อเรื่องทั้งหมดเนาะ ก็มาไกลพอสมควรเลยล่ะ ส่วนท่านใดที่คิดว่าสนุกก็ฟังกันต่อไปเรื่อยๆนะ ผมก็จะทำ ARK ออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะจบตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือว่า part ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ ไม่ใช่ตอนหรอกตอนอ่ะ จะแบ่งเป็น part ย่อยๆนะ อ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ part อ่ะ เป็น part ย่อยนะ อืม แล้วผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย